สวัสดีค่ะ พี่ออล่าจากช่องสีฝุ่นสีทองนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานอีสป ให้น้องๆฟังอีกแล้วนะคะ จากคลิปแรกนะคะ เป็นคลิปเรื่อง ต้นโอ๊กกับต้นอ้อนะคะ คลิปที่2จะเป็นเรื่องงูพิษกับนกอินทรีนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่าเรื่องงูพิษกับนกอินทรีเลยนะคะ งูพิษกับนกอินทรี กลางทุ่งนาแห่งหนึ่ง ในขณะที่งูพิษตัวหนึ่งกำลังเลื้อยไปมาอยู่นั้น ก็มีนกอินทรีบินมาเห็นเข้าจึงโฉบ ลงมาหวังจะจับงูกินเป็นอาหาร แต่งูไหวตัวทันจึงรัดนกอินทรีไว้แน่นจนไม่สามารถขยับตัวได้ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้น ชาวนาคนหนึ่งเดินมาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงรีบเข้ามาห้ามและแยกงูกับนกอินทรีออกจากกัน นกอินทรีจึงบินหนีไปได้ สร้างความไม่พอใจให้งูเป็นอย่างยิ่ง มันรู้สึกแค้นใจที่ชาวนาเข้ามาขัดขวางทำให้มันไม่ได้กินนกอินทรี มันจึงคายพิษลงในกระบอกน้ำของชาวนาที่เขาไม่รู้ตัว โดยที่เขาไม่รู้ตัว ขณะที่ชาวนากำลังจะยกกระบอกน้ำขึ้นดื่มนั้น นกอินทรีก็ รีบบินมาโฉบกระบอกน้ำออกจากมือของเขาทันที ชาวนาจึงรอดจากพิษงูมาได้ด้วยความกตัญญูของนกอินทรีนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นย่อมได้รับความช่วยเหลือตอบแทนเช่นกัน น้องๆ คะ น้องๆ ห้ามเป็นงูเด็ดขาดเลยนะคะ คนที่นิสัยไม่ดีอย่างงูเนี่ยห้ามเป็นนะคะ คิดแค้นใจคนอื่นก็ไม่ดีนะคะ ก็ควรเป็นนกอินทรีเหมือนในเรื่องนี้นะคะ ต้องมีความกตัญญู ต่อผู้อื่นที่ช่วยเราไว้นะคะ น้องสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะน้องๆ